ซื้อสลากออมสินพิเศษ 1 ปี 1,100,000 บาท การันตีผลตอบแทนรวม 15,160 บาท ถูกรางวัลไหนบ้างเดี๋ยวเรามาชมกันกับสลากออมสินพิเศษ 1 ปีทั้งในรูปแบบใบสลากและแบบดิจิทัลลุ้นรางวัลที่ 1 มูลค่า 10 ล้านบาทฝากได้เลยนะครับที่ธนาคารออมสินทุกสาขาเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกัน ฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับรางวัลพิเศษนะครับผู้ฝากสลากออมสินพิเศษดิจิทัล 1 ปีและแบบสลากออมสินพิเศษ 1 ปีแบบใบสลากนะครับ รางวัลพิเศษ ออกจำนวน 2 ครั้งด้วยกันครั้งที่ 1 นะครับจำนวน 30 รางวัลในเดือนพฤษภาคม 2568 เป็นเงินรางวัลนะครับ 1 ล้านบาทจำนวน รวมรางวัลคือ 30 ล้านบาทนะ 30 รางวัลด้วยกัน แล้วก็ครั้งที่ 2 ก็จัดหนักจัดเต็มทีเดียวจบนะครับ ก็คือ เงินนะครับรางวัลพิเศษ 70 ล้านบาทนะ รวมเป็น 31 รางวัลรวมมูลค่า 100 ล้านบาทโอ้โหครั้งที่ 2 นี่ 70 ล้านบาททีเดียวเลยนะ จริงๆผมอยากให้ซอยย่อยนะ จะได้มีโอกาส ลุ้นๆกันเยอะๆขึ้นนะครับ หลายๆคนจะได้เป็นเศรษฐีกันหลายๆคนเนาะ นะอ่ะ ในรูปแบบคุณสมบัติผู้มีสิทธิ์ถูกรางวัลพิเศษครั้งที่ 1 ต้องเป็นผู้ฝากสลากออมสินพิเศษดิจิทัล 1 ปีนะครับ หรือสลากออมสินพิเศษ 1 ปีใบสลากนะครับระหว่างวันที่ 1 เมษายน 2568 ถึงวันที่ 15 พฤษภาคม 2568 นะครับคือต้องฝากระหว่างนี้นะไม่ใช่ว่าอยู่ๆเราเคยซื้อไว้เมื่อปีที่แล้วหรือซื้อไว้ในตอน ก่อนมีนาคม 68 เนี่ยแล้วเราก็หวังที่จะถูกรางวัลพิเศษด้วยไม่ใช่นะครับอันนี้ต้องเริ่มซื้อใหม่นะครับ นะสำหรับรางวัลสำหรับคนที่อยากจะลุ้นรางวัลพิเศษ นะครับส่วนครั้งที่ 2 ต้องเป็นผู้ที่ฝากสลากออมสินพิเศษดิจิทัล 1 ปีหรือแบบสลากแบบใบสลากนะครับตั้งแต่วันที่ 1 เมษายนถึง 15 กรกฎาคม 2568 ก็คือในวันนี้วันที่ 1 เมษายนเราเริ่มซื้อกันได้เลยนะครับสลากออมสินพิเศษ นะครับ1 ปี นะ จำนวนเพราะนั้นได้ลุ้นเลยนะจำนวน 31 รางวัลกำหนดการออกรางวัลครั้งที่1เนี่ยนะครับสำหรับรางวัลพิเศษคือวันที่ 16 พฤษภาคม 2568 30 รางวัลแล้วก็ครั้งที่ 2 วันที่ 16 กรกฎาคม 2568 จำนวน 1 รางวัลนั่นเองนะครับธนาคารเองจะนะครับแจ้งนะครับผลการ ออกรางวัลนะครับผ่านเว็บไซต์แล้วก็ส่งจดหมายให้มารับรางวัลด้วยตัวเองนะครับที่ธนาคารออมสิน นั่นเองนะครับ สำหรับสลากออมสินพิเศษ 1 ปีนะครับใน งวดนี้นะครับของ 1 ปีแบบใบสลากนะครับจะเป็นงวดที่ 614 และสลากดิจิทัลนะครับ1ปี นะครับจะเป็นงวดที่ 613 นะครับลุ้นรางวัลที่ 1 มูลค่า 10 ล้านบาทยังคงเหมือนเดิมนะแล้วก็รางวัลอื่นๆอีกมากมายแล้วก็ดอกเบี้ยบุคคลธรรมดาไม่เสียภาษีฝากครบอายุจะได้เงินต้นและดอกเบี้ยเข้าบัญชีเงินฝากที่เป็นบัญชีคู่โอนโดยอัตโนมัตินั่นเองนี่คือข้อดีนะครับเงินต้นไม่หายแถมได้ลุ้นรางวัลได้อัตราดอกเบี้ยด้วยเดี๋ยวเราไปดูสลากออมสินกัน จุดเด่นของสลากนะครับเราจะมาพูดสลากดิจิทัลนะครอบคลุมทั้งใบสลากและแบบดิจิทัลเลยก็คือครบอายุจะได้เงินต้นคืนนะครับเงินต้นไม่หายแถมได้ลุ้นรางวัลทุกเดือนรางวัลที่1มูลค่า10ล้านบาทและรางวัลอื่นๆอีกมากมายนะครับแล้วก็รางวัลพิเศษซึ่งจะจัดในแต่ละช่วงนะซึ่งช่วงนี้จะเป็นรางวัลนะครับทองคำแท่งหนัก10กิโลกรัมนะครับแล้วก็ในออนไลน์เนี่ยสามารถที่จะฝากถอนได้ผ่านแอป mymo นะครับง่ายๆตรวจสลากด้วยตัวคุณเองนะครับหรือ รอนะเงินรางวัลโอนเข้ามาอัตโนมัติก็ทำได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับหลักเกณฑ์และเงื่อนไขนะครับระยะเวลาการฝากสลากออมสินพิเศษ1ปีตั้งแต่วันที่1เมษายน2568เป็นต้นไปผู้มีสิทธิ์เปิดบัญชีบุคคลธรรมดาอายุตั้งแต่7ปีขึ้นไปนิติบุคคลทุกประเภทอายุของสลากนะครับ1ปีมีสิทธิ์ถูกรางวัล12ครั้ง ราคาขายหน่วยละ100บาทรายละเอียดของดอกเบี้ยฝากครบ1ปีจะได้รับดอกเบี้ย 0.2 บาทต่อหน่วยนะครับหรือร้อยละ 0.2 ต่อปีนะครับ20 สตางค์นั่นเองนะต่อหน่วย อัตราดอกเบี้ยกรณีผิดเงื่อนไขการฝากฝากไม่ครบ6เดือนหักส่วนลด2บาทต่อหน่วยฝากครบ6เดือนไม่ครบ1ปีไม่ได้รับอัตราดอกเบี้ย ซื้อสลากออมสินพิเศษ1ปี 1,100,000 บาทจะได้รับ 11,000 หน่วยนะครับการันตีถูกรางวัลทุกงวดนะอันนี้คือถูกแน่นอน 100% ทุกงวดนะครับแต่อาจจะไม่ได้ถูกเยอะอะไรนั้นแล้วบางคนอาจจะถูกมากกว่านี้ก็แสดงว่าคุณดวงดีนะครับ โดยรางวัลการันตีคือเลขท้าย3ตัวเลขละ80บาทจำนวน11หมายเลขด้วยกัน80คูณ11ก็880บาทต่องวดที่ถูกนะ880บาทคูณ12งวดก็ 1,560 บาท แล้วก็ถูกเลขท้าย4ตัวเลขละ200บาทจำนวน1หมายเลขด้วยกันนะครับ1คูณ200ก็200บาท200คูณ12ก็ 2,400 บาทนั่นเอง ครบกำหนดจะขายได้หน่วยละ100บาท20สตางค์คูณ 11,000 หน่วยเท่ากับ 1,102,200 บาทการันตีถูกรางวัลทุกงวด 1,080 บาทคูณ12ก็ 12,960 บาท 1,102,200 บาทบวกกับ 12,960 บาทเป็น 1,115,160 บาทรับไปเลยนะครับ อันนี้คือเอาเฉพาะผลตอบแทนนะดอกเบี้ย 2,200 บาทบวกกับที่ถูกรางวัลการันตี 12,960 บาทเป็น 15,160 บาท ก่อนจากกันนะครับสลากออมสินพิเศษ1ปีทั้งในรูปแบบใบสลากและแบบดิจิทัลนะครับเปิดให้จองซื้อหรือจะจำหน่ายนะครับในทุกๆวันยกเว้นช่วงวันที่ออกรางวัลก็คือวันที่16ของทุกเดือนนะครับสามารถที่จะไปซื้อกันได้นะครับสามารถซื้อผ่านแอป mymo ก็ได้นะง่ายๆนะครับเงินต้นไม่หายได้ลุ้นรางวัลได้อัตราดอกเบี้ยด้วยนะครับ ก่อนจากกัน ASUNGHA-Review เตือนภัยเพื่อรู้ทันมิจฉาชีพนะครับ หากท่านต้องการจะกู้เงินนะครับแล้วไปเจอนะครับพวกเงินกู้ออนไลน์นะครับที่ให้คุณนะครับดังต่อไปนี้ 1. เร่งให้คุณโอนเงินเพื่อเป็นการค้ำประกันหรือค่าทำสัญญามาก่อนที่จะได้รับสินเชื่อ 2. มีการอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือผู้บริหารระดับสูงที่ให้ช่วยให้คุณผ่านหรือกู้เงินผ่านได้นะครับ 3. พยายามสร้างความน่าเชื่อถือโดยการออกเอกสารสัญญาที่มีตราหน่วยงานรัฐเช่นแบงก์ชาติให้มั่นใจได้เลยว่าพวกนี้คือมิจฉาชีพนะครับเพราะนั้นอย่าเพิ่งเชื่อเด็ดขาดเลย บัญชีม้าซิมม้านะครับเปิดขายให้เช่าให้ยืมโทษหนักนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะโทษหนักโฆษณาก็ไม่ได้นะครับ โดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุก3ปีหรือปรับ 300,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ เป็นธุระจัดหาโฆษณาเพื่อให้มีการซื้อการขายการให้เช่าการให้ยืมจำคุก 2-5 ปีหรือปรับนะครับ 200,000 ถึง 500,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับครอบคลุมบัญชีม้าซิมม้าบัญชีบัตรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ e-wallet ด้วยเพราะนั้นระมัดระวังนะอย่าตกเป็นเหยื่อนะครับของแก๊งมิจฉาชีพพวกนี้เขาจะเอาบัญชีเรานะครับไปหลอกเงินคนอื่นนั่นเอง สแกน QR code เพื่อรับเงินไม่มีอยู่จริงนะครับหากมิจฉาชีพมาบอกว่าคุณจะได้รับเงินคืนอย่างนู้นอย่างนี้และให้คุณสแกน QR code นะครับเพื่อรับเงินย้ำอีกครั้งหนึ่งนั่นเป็นการสแกนเพื่อจ่ายเงินไปให้มิจฉาชีพนะครับมิจฉาชีพกำลังหลอกคุณอยู่เพราะนั้นอย่าสแกนเด็ดขาดนะครับเพื่อรับเงินไม่มีนะใครมาบอกให้สแกนรับเงินให้ทำการบล็อกคนนั้นซะนะครับหรือถ้าไม่มั่นใจให้ติดต่อหน่วยงานนะครับ หรือบริษัทนะครับที่ถูกแอบอ้างนั้นนะและจะได้รู้ความเป็นจริงเพราะนั้นระมัดระวังประเด็นนี้ด้วยนะครับ